เป็นมากค่ะ เป็นการเป็นพรีเซนเตอร์ที่นอนครั้งแรกในชีวิตนะคะ กับยี่ห้อ Ansil ค่ะ ก็ดีใจเพราะว่าเป็นคนให้ความสำคัญกับ เรื่องเครื่องนอนมานานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบนอนจริงๆด้วย
ความพิเศษของแอนซิลเป็นไงบ้างคะพี่แอน
อย่างที่บอกเขาจะมีเทคโนโลยีที่แบบว่าล้ำมากๆนะคะทำให้สามารถเราปรับความนุ่มความแข็งของที่นอนให้ไปตามสรีระของเราได้ แล้วทำให้เราหลับสบายทั้งคืน แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แล้วก็ได้รับรางวัลการันตีจากต่างประเทศด้วยค่ะ
ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเรายังไงบ้าง
ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็นอนไม่มีคุณภาพ แล้วก็สำหรับคนที่ออกกำลังกายเยอะๆ ใช้ชีวิตมาอย่างหักโหม ทำงานเยอะๆ อย่างแอนอย่างเงี้ยค่ะ แอนว่าสำหรับวัยพวกแอนเนี่ยคือเหมาะจริงๆ วัยรุ่นเองที่ทำ activity เยอะๆ ก็เหมาะที่จะใช้ที่นอนแบบนี้ค่ะ
อย่างที่พี่แอนบอกก็คือใช้งานง่าย
ใช้งานง่าย ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ตอบโจทย์ แล้วก็ไม่วุ่นวายอะไรเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่แพ้ฝุ่น เพราะว่าอย่างที่บอกเขามีเทคโนโลยีที่สามารถที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมด้วย แล้วก็ตอนนี้ที่งานที่จัดอยู่ที่บ้านและสวนที่ Impact อะค่ะ ในตลอด 10 วันนี้ค่ะ มีส่วนลดคือ 40% แถมเตียงให้ด้วยนะคะ ก็อยากให้คนที่แบบว่าอยากลงทุนกับที่นอนจริงๆมาลองดู เพราะถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าตั้งแต่แอนนอนที่นอนมา อันนี้พูดอย่างจากใจจริงเลยว่า อันนี้คือดีที่สุด ดีที่สุดจริงๆค่ะ เพราะว่าลองมาแล้วทุกรุ่น ตอนที่ไปถ่ายหนังโฆษณาให้เขา แอนก็ทดสอบทุกอย่างมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาดูที่งานบ้านและสวนค่ะ
นี่จะไปวางยาเพื่อนๆในกองไหมคะ
มี DM มาหลายคนมากนักแสดงด้วยกันคือถามเลยพี่แอมคือที่นอนอะไร มันดียังไงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปตามอธิบายเขาว่ามันดียังไง เพราะว่าแอนว่าพวกนักแสดงให้ความสำคัญกับการนอนเยอะ เพราะเขาต้องพักผ่อนกันเยอะอะค่ะค่ะ
พี่แอนฝากนิดนึงค่ะ
โอเค ก็ฝากที่นอน Ansil นะคะ เป็นโฆษณาตัวใหม่ของแอน แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของแอนนะคะ ที่ เป็นให้กับที่นอนครั้งแรกในชีวิต ก็ฝากทุกๆคนด้วยค่ะ รับรองว่านอนสบายจริงๆค่ะ
พี่แอนค่ะใกล้วันเกิดแล้วค่ะมี plan จะทำอะไรไหมคะ
ปีนี้ เป็นปีที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นปีที่แบบสมบุกสมบันสำหรับแอนมาก เพราะว่าแอนเจอหลายอย่าง มีทั้งแบบ ขาหัก เป็นโควิด โจรขึ้นบ้าน อะไรเงี้ย คือแอนก็คิดว่าปีวันเกิดแอนหลังจากนี้มันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่หลังจากมันผ่านวิกฤตตรงนั้นไป แอนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนมันถูกเปิดให้มันสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าหลังปีใหม่นี้ก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาค่ะค่ะ
มีทริปทำบุญไหมคะ
ทำบุญปกติแอนเป็นคนทำทานอยู่แล้ว แต่ทำบุญตามวัดตามอะไรก็แล้วแต่จังหวะที่ตัวเองจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ส่วนการเลี้ยงวันเกิดหรืออะไรก็คงจะไม่มี เพราะว่ามีไปทำงานที่ซิดนีย์ค่ะ อยู่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็อยู่ตามกองถ่ายก็ Happy Birthday กันในตามกองถ่ายอะค่ะ
เห็นมี moment เซอร์ไพรส์วันเกิดกันในกองด้วยเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็มีเมื่อวานนี้ก็มีคิมหมาก เจมส์จิ นัทมีเลีย ก็มา เซอร์ไพรส์ล่วงหน้าไปก่อนเพราะรู้ว่าเดี๋ยววันที่1จริงๆแอนจะอยู่ต่างประเทศเขาก็เลยแอบมาหาเมื่อวานอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ว่าเพื่อนๆยังรักแล้วก็คิดถึงเราแล้วก็คือเขารู้ว่าแอนโดนมาเยอะอะปีนี้เลยโดน support เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าเป็นปีชงไหมคะพี่แอน
โอ้เขาบอก45คือชงเลข5คือชงไม่รู้จริงหรือเปล่าอะไรโดนยับเยินเลยค่ะแต่ก็โอเคนะแอนก็ตั้งหลักได้แล้วตอนนี้ค่ะ
อ่ะอย่างละครเรื่องนี้จะได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
ละครที่แอนเป็นผู้จัดอยู่คือเรื่องแค้นนะคะแล้วก็มีแอปทักษอรมีแต้วแล้วก็มีนายเป็นดารานำส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโลกหมุนรอบเธอมีเจมส์จิมีไอซ์พาริสแล้วก็โบเมลดา
แต่ละเรื่อง
ก็เป็นทำ2เรื่องส่วนเรื่องที่ตัวเองรับเล่นเองเนี่ยคือเรื่อง เกมรักทรยศนะคะที่เป็นซีรีส์จากอังกฤษแล้วก็เอามาแปลงไทยแล้วก็มาทำอันนั้นก็สนุกมากเชื่อเฉือนมากก็ปีหน้าจะมีงานแอนเห็นผลงานแอนเยอะขึ้นค่ะ
เรียกว่าทั้งปี
ทั้งปีเลยทั้งในฐานะผู้จัดแล้วก็ในฐานะนักแสดงค่ะค่ะ
จะได้ชมใกล้ๆกันมาเลยไหม
อ๋อมีหนังด้วย วันที่24นะคะพฤศจิกายนนี้มีหนังเรื่องบัวผันฟันยับถ้าอยากดูอะไรที่ไม่เป็นสาระนะคะแล้วก็สนุกแบบมีความสุขไปดูเลยค่ะพาครอบครัวไปดูพาเด็กๆไปดู
เห็นน้องกราฟบอกว่าเล่นเล่นจริงเจ็บจริงกัน
โอ้ยเดี๋ยวไปดูน้องกัฟปล่อยของเยอะมากนางโดนแอนแบบฟันดาบจริงๆโดนไปเยอะเหมือนกันน่าสงสาร
เล่าวีรกรรมน้องกราฟให้ฟังนิดนึง
เขาไม่มีอะไรนะเขาจะเป็นเด็กเหมือนแมวอะอยู่ในกองก็จะนิ่มๆเซื่องๆไม่ค่อยแบบ ใครว่าอะไรก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่รักสำหรับทุกคนในกองแล้วก็เป็นคนชอบนอนค่ะแล้วก็การแสดงเขาดีมากนะคะแอนก็เซอร์ไพรส์เขาเหมือนกันได้เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับพระเอกที่อายุน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นน้องกราฟบอกว่าชมพี่แอนตลอดเวลาพูดถึง
อ๋อเขาเราเป็นมิตรกันค่ะ <laughs> เรารักกันเรารักกันค่ะ
อ่ะใกล้ฮาโลวีนแล้วค่ะพี่แอนมี
ใกล้ฮาโลวีนก็คือวันเกิดของตัวเองด้วยค่ะ จะให้แต่งเหรอแต่งผีเหรอไม่แต่งนะ ไม่เอาอะหลอน เพราะว่าแอนอยู่แถวทองหล่ออยู่แล้วบรรยากาศแบบ street แถวทองหล่อนี้มีแต่ความแบบฮาโลวีนแบบสไตล์เขาเลยนะมีคนจัด อะไรจัดลงจัดร้านอะไรมันก็จะมีความน่ารักเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวันปล่อยผีแล้วมันใกล้ที่จะสิ้นปีแล้วทุกคนคงอยากเที่ยวอยากมีความสุขเพราะทุกคนผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่เกี่ยวกับโควิดกันมาเยอะแอนก็เชื่อว่าทุกคนคงเริ่มต้นอยากจะแบบอยากจะสนุกกันแล้วอะค่ะ
อ่ะพี่แอนพูดถึงเมื่อกี้ที่บอกว่าจะไปซิดนีย์อะค่ะไปทำอะไร
อ๋อไปทำงานของหลุยส์วิตตองกับน้องนายณภัทรค่ะก็ไป4วันแล้วก็กลับมาค่ะค่ะ
ต้องเตรียมตัวยังไงมากไหมคะ
ก็ฟิตหุ่น <laughs> ฟิตหุ่นเพราะมันเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็รอติดตาม
เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะคะ
อ่ะพี่แอนฝากผลงานทั้งหมดนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกปีนี้นะคะจะเป็นปีที่แอนมีงานให้คุณผู้ชมได้ดูกันเยอะมากๆทั้งอย่างส่วนที่เป็นผู้จัดเองแล้วก็เป็นนักแสดงเองด้วยก็ ยังมีแรงอยู่ก็ทำให้เต็มที่สนุกให้เต็มที่ยังใช้ชีวิตเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานแอนค่ะ